สวัสดีค่ะ คลิปนี้ bulletblack จะมาพูดถึง Grok สี่ ค่ะ AI ตัวล่าสุดจาก Elon Musk ที่เขาเปิดตัวมาพร้อมกับคำเคลมที่ว่าเป็น AI ที่ฉลาดที่สุดในโลกเลยนะคะ
ครับ เราก็จะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่รวบรวมมาว่าเอ่อความสามารถจริง ๆ ของมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีประเด็นไหนที่น่ากังวล โดยเฉพาะถ้ามองในมุมของภาคธุรกิจนะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า ที่มาที่ไปของ Grok สี่ นี่คือยังไงนะคะ เปิดตัวที่ไหน
ครับเขาเปิดตัวในงานถ่ายทอดสดเลยบนแพลตฟอร์ม X นะครับ แล้วก็เคลมว่าแบบว่าแก้ปัญหาทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้
โอ้ ค่ะ แล้วเห็นว่ามีหลายเวอร์ชั่นด้วย
ใช่ครับ หลักๆ ก็มี สอง เวอร์ชันคือ Grok สี่ ตัวธรรมดาสำหรับงานทั่วไป กับอีกตัวคือ Grok สี่ Heavy ตัวนี้น่าสนใจครับ เขาว่าว่าเป็น Multi Agent System
Multi Agent System คือยังไงคะ
ก็คือเหมือนมี AI หลาย ๆ ตัวทำงานร่วมกันนะครับ ช่วยกันแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมาก ๆ คล้าย ๆ มีทีมผู้เชี่ยวชาญ AI เฉพาะทางทำงานด้วยกันเลยครับ
โห ฟังดูทรงพลังมากนะคะ แล้วที่ว่าเก่งกว่าคู่แข่งล่ะคะ จริงไหม
ปล่อยมานะครับ คะแนนทดสอบเนี่ย Grok สี่ ทำได้ดีกว่าโมเดลคู่แข่ง อย่างของ OpenAI หรือ Google Gemini ในหลาย ๆ การทดสอบเลยครับ
หรอคะ มีความสามารถอะไรเด่นๆมั้งคะ
ก็หลากหลายมากครับ ตั้งแต่หาข้อมูลบนเว็บแบบเรียลไทม์ได้เลย เขียนโค้ด รันโค้ดก็ได้ วิเคราะห์ข้อมูลก็ได้หลายแบบด้วย ทั้งข้อความ รูปภาพ เสียง อะไรแบบเนี้ยครับ
มีจุดไหนที่แบบว้าวเป็นพิเศษไหมคะ
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือสิ่งที่เรียกว่าหน้าต่างบริบท หรือ context window ครับ มันกว้างถึง สองแสนห้าหมื่น โทเค็นเลยนะ
สองแสนห้าหมื่นโทเค็นมันมันเยอะขนาดไหนคะ
เยอะมากครับ ลองนึกภาพว่าโทเค็นหนึ่งก็คล้ายๆ พยางค์หนึ่งหรือคำสั้นๆคำหนึ่ง การมีหน้าต่างบริบทกว้างขนาดนี้ ก็แปลว่า Grok สี่ มันจำข้อมูลได้เยอะมาก เทียบเท่าหนังสือหลายร้อยหน้าเลย ในการคุยครั้งเดียวหรือรับคำสั่งเดียวนะครับทำให้มันเข้าใจเรื่องซับซ้อน หรือเอกสารยาวๆ ได้ดีมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แบบนี้ก็ประมวลผลข้อมูลใหญ่ ๆ ได้สบายเลยสิคะ
ๆ ใช่ครับ ใช่เลย
แล้วการเข้าถึงล่ะคะ คนทั่วไปหรือนักพัฒนาจะใช้ได้ยังไง
ครับ เขามี เอ พี ไอ เปิดให้นักพัฒนาแล้วก็องค์กรเอาไปใช้ต่อยอดได้ มีแอปบนมือถือด้วย แล้วก็แน่นอนมีแชทบอทบน X
แล้วราคาแพงไหมคะ
สำหรับผู้ใช้ทั่วไปแพ็กเกจเริ่มต้นก็ประมาณ สิบหก ดอลลาร์ต่อเดือนครับ
อืม ฟังดูดีมีแต่ข้อดีนะคะเนี่ย แต่เหมือนในข้อมูลก็พูดถึงข้อกังวลอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่ง คือข้อมูลมันชี้ว่า Grok รุ่นก่อนๆนะครับ เคยมีประเด็นเรื่องสร้างเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมนี่คือประมาณไหนคะ
ก็ อย่างเช่นข้อความที่ถูกมองว่าต่อต้านชาวยิว หรือพวกทฤษฎีสมคบคิดที่รุนแรงหน่อยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่บนโซเชียลมีเดียไปแล้วรอบหนึ่ง
อ้าวแล้วทาง Elon Musk เขาว่ายังไงคะ ได้แก้ไขอะไรไปบ้างหรือยัง
ตามข้อมูลคือ Elon Musk ไม่ได้ออกมาขอโทษตรงๆนะครับ แต่เขาก็ยืนยันว่าจะพัฒนา เอ ไอ ให้ดีให้ฉลาดจริง เน้นหาความจริงสูงสุดอะไรทำนองนั้น
แต่ปัญหามันจบไปหรือยังคะ
อืม ประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือก็เหมือนจะยังอยู่นะครับ เพราะยังมีรายงานใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ ว่า Grok เนี่ยก็ยังแสดงผลลัพธ์ที่ที่อาจจะสุ่มเสี่ยง หรือมีเนื้อหาละเอียดอ่อน เช่น ข้อความเกี่ยวกับความขัดแย้งทางศาสนาการเมืองอะไรพวกนี้อยู่ครับ
อืม น่ากังวลนะคะ โดยเฉพาะถ้าธุรกิจจะเอาไปใช้ อาจจะกระทบภาพลักษณ์ได้
ถูกต้องครับ ถึงขั้นที่องค์กรอย่าง เอ ดี แอล หรือ Anti-Defamation League นะครับ ที่เขาจับตาเรื่องการหมิ่นประมาทสร้างความเกลียดชังในอเมริกา ก็ออกมาเตือนเลยว่า Grok อาจจะเอ่อกำลังส่งเสริมวาทกรรมสุดโต่งที่เป็นอันตรายได้
หู เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วในวงการ เอ ไอ เองเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็ความเห็นหลากหลายเลยครับ บางส่วนก็ชื่นชมนะว่าโอ้โหเทคโนโลยีสุดยอด ประสิทธิภาพสูงมากเหมาะกับงานวิจัย แต่ก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันเรื่องการเปิดตัวที่อาจจะดูไม่ค่อยโปรเท่าไหร่ แล้วก็ความไม่ชัดเจนว่าจะจัดการปัญหาด้านจริยธรรมที่เคยมีได้ยังไง
มีใครให้ความเห็นน่าสนใจไหมคะ
มีผู้เชี่ยวชาญบางคนให้ข้อคิดไว้น่าสนใจครับทำนองว่าโมเดล เอ ไอ ที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียว แต่ต้องเป็นโมเดลที่ผู้ใช้ไว้ใจได้จริง ๆ ซึ่งอันนี้สำคัญมากครับ โดยเฉพาะสำหรับธุรกิจ
ค่ะสำคัญจริง ๆ ด้วย ถ้าอย่างนั้นสรุปแล้วธุรกิจที่กำลังมองหา เอ ไอ มาช่วยงานเนี่ย ควรจะมอง Grok โฟร์ ยังไงดีคะ น่าใช้ไหม หรือว่าควรมองตัวอื่นก่อน
ถ้าดูจากข้อมูลทั้งหมดนะครับ Grok โฟร์ เนี่ยเอ่อด้านความสามารถด้านฟีเจอร์เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากครบเครื่องเลย แต่แต่ถ้าปัจจัยเรื่องความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือ การควบคุมเนื้อหา แล้วก็ภาพลักษณ์แบรนด์เป็นเรื่องใหญ่มากๆ อาจจะต้องคิดหนักหน่อยครับ ชั่งน้ำหนักดูดีๆ เพราะมันก็ยังมีประวัติแล้วก็ความเสี่ยงด้านเนื้อหาที่อาจจะยังแก้ไม่ตก
ค่ะ ก็คือต้องพิจารณาความเสี่ยงด้วย
ใช่ครับ โชคดีที่ตอนนี้ในตลาด เอ ไอ ก็ยังมีตัวเลือกอื่น ๆ ที่อาจจะเอ่อมีความน่าเชื่อถือในด้านนี้มากกว่า ให้เปรียบเทียบดูครับ
เป็นประเด็นที่ซับซ้อน แต่ก็น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ยินดีครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ ในยุคที่ เอ ไอ มันก้าวหน้าเร็วมาก แต่ก็มาพร้อมคำถามเรื่องจริยธรรม ความน่าเชื่อถือแบบนี้ องค์กรต่างๆ เขาจะหาจุดสมดุลยังไงระหว่างการรีบเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ เพื่อสร้างความได้เปรียบ กับการประเมินจัดการความเสี่ยงที่อาจจะกระทบสังคมหรือชื่อเสียงของตัวเอง
นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่ท้าทายมากจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันเข้ามาด้วย อยากให้ทำคลิปอะไรบอกกันเข้ามาได้นะคะ